บรรดาเกจิทั้งหลายนี่ก็จะใช้พระปิดตาเนี่ยมาทำเป็นพระเครื่องพระบูชาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อว่าพระปิดตาเนี่ยเป็นพระที่ให้เรื่องของบันดาลโชคลาภคนที่ศรัทธาด้วยความจริงก็จะได้รับความเจริญทางลาภยศสรรเสริญคนที่มีไว้ครอบครองก็สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอันนี้พังพระกาฬเนี่ยแปลกันตามตัวเลยของบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการทั้งหลายที่เขาได้รับทราบกันมาแล้วก็ถ่ายทอดกันมาไม่ว่าจะเป็นพี่อุ๊กงสยามเฮียลิงหัดใหญ่พี่เชษโฟโต้ใครต่อใครเหล่านี้ผู้ใหญ่ในสมัยนั้นที่เป็นเจ้าพิธีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นขุนพันธลักษณ์ราชเดชท่านก็พูดกันมาตรงกันว่าพระกาฬเนี่ยเมื่อมาทำสิ่งที่เกิดอันตรายต่อผู้คนได้ว่าเป็นตัวแทนของความมืดมิดต่างๆแต่เมื่อเจอกับองค์พังพระกาฬเข้าไปเนี่ยพระกาฬยังต้องพังไปเขาเลยตั้งชื่อกันเล่นๆว่าเป็นขุนพลที่ไร้พ่ายครับคือองค์พังพระกาฬนี้แม้พระกาฬมาก็ยังต้องพังไป